วันนี้คุณครูก็จะมาแนะนำสื่อนะคะ หุ่นถุงกระดาษนะคะ ที่ทำมาจากวัสดุเหลือใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำสื่อกันนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เรามาดูนะคะมีถุงกระดาษที่เหลือใช้ วันนี้คุณครูก็จะทำเป็นรูปหน้าแมวและก็รูปมิกกี้เมาส์นะคะ2ตัว ก่อนที่เราจะทำนะคะ เราก็ใช้กระดาษแข็งวาดนะคะ วาดรูปเป็นรูปสัตว์ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เอามาติดที่ก้น ของ กระดาษนะคะ ก็จะได้เป็นสิ่งแบบนี้ แล้วเราก็จะตกแต่งให้สวยงามนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมาแนะนำวิธีการใช้สื่อนะคะ วิธีการใช้สื่อเราสามารถนำสื่อหุ่นกระดาษนี้นะคะ มาใช้ในการเล่านิทานนะคะ ให้เด็กๆฟังนะคะ ใช้สอนเด็กนะคะ นะคะจากนั้นเราก็ใส่ไปในมือแบบนี้นะคะใส่แบบนี้ให้ดูนะคะ แล้วก็เวลาเราเล่านิทานเราก็ใช้มือแบบนี้ขยับนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆเกิดความสนใจนะคะ ในบทเรียนนะคะ สื่อนะคะมีประโยชน์ก็คือสามารถที่จะ ช่วยให้เด็กๆนั้นเกิดความคิดสร้างสรรค์นะคะ จินตนาการนะคะ และสามารถที่จะพัฒนาส่งเสริมด้านทักษะภาษานะคะ ทางด้านภาษาของเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าทุกคนชื่นชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ